ปอยตรีชฎาลั่นกระบวนการยุติธรรมต้องโปร่งใสเหตุการณ์แตงโมสะท้อนปัญหาทั้งระบบ วันนี้ 13 มีนาคมปอยตรีชฎาเดินทางมาร่วมพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นักแสดงสาวชื่อดังซึ่งตกสปีดโบ๊ทเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ โดยปอยตรีชฎาได้เปิดใจกับสื่อมวลชนว่า รู้สึกใจหายและยังรู้สึกไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นจริงๆ อยากให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับพี่แตงโมด้วย ติดตามข่าวตลอด และมีการคุยกับพี่เอสุภชัยและพี่อ้ำพัชราภาเป็นระยะ อัปเดตกันตลอดรู้สึกช็อกไม่อยากจะเชื่อ จำได้เลยตอนที่ยังหาร่างพี่แตงโมไม่เจอก็เครียดมาก เราไม่เชื่อเราเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุก็คิดว่าต้องเจอ แต่ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ เราก็รู้จักกับพี่แตงโมก็ได้คุยกันไม่นานมันใจหายมาก เวลาเจอกันทุกคนรู้นิสัยพี่แตงโมเวลาเจอกันก็จะเล่นกัน แซวกันถึงพริกถึงขิงเลย เรานึกถึงภาพพี่แตงโมมีแต่ความสนุกสนาน เขาจะชอบพูดว่าปอยสวยมากและชอบแกล้ง เราโตมาในยุคใกล้ๆกันเห็นพัฒนาการเติบโตในช่วงชีวิตคล้ายกัน เวลาเจอกันชอบพูดคุยเรื่องอดีตที่เราเคยทำพลาด และความตลกโปกฮาว่าเราทำลงไปได้ยังไง ตอนนี้ปอยรู้สึกว่าทุกอย่างยังคลุมเครือยังไม่โปร่งใส ถูกปิดกั้นมากมายและทำให้ประชาชนทั้งประเทศรู้สึกแคลงใจ คำถามนี้ไม่ใช่แค่ในฐานะเพื่อน แต่ในฐานะประชาชนทั่วไปด้วย และถ้าวันหนึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับปอยละ มันจะพอได้รับการยุติธรรมบ้างไหมมันค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นการสะท้อนปัญหาทั้งระบบ ทั้งคนที่มีอิทธิพลและในกระบวนการยุติธรรม อาจจะต้องมีการบูรณะครั้งใหญ่เกิดขึ้นเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเล่าสู่กันฟังกันด้วยนะคะ